เดี๋ยวตัวนี้เราจะทำการรื้อออกหมดเลย เพราะว่าเราจะไม่ใช้สายที่แปลกปลอมแบบนี้ เราใช้แซมแท้ไม่ต้องใช้กล่องดำไม่ต้องใช้สายไฟแบบนี้ ไม่ต้องต่อรีเลย์พ่วง รถ Mercedes-Benz ของใครนะครับ ที่แปลงโฉมมาแปลงไฟมาแล้วใช้กล่องดำอะแดปเตอร์แบบนี้ แล้วเริ่มพบปัญหาในเรื่องของไฟค้าง ไฟรวน แบตหมด สตาร์ทไม่ติด แอร์ไม่เย็น หรือบางทีไฟก็เปิดขึ้นมาเอง ต้องรีบเข้ามาแก้ไขนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด ซี แอล เอส นะครับ คันนี้ใช้เป็นโคมมือสองนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวกล่องอะแดปเตอร์กล่องดำ นี่ครับที่มาจากจีนนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ เดินสายไฟมาดูงานกัน เดี๋ยวผมพลิกกล้องให้ดูนะ นี่เลยนะครับ มาดูนะฮะ แล้วก็เดินสายไฟ แบบนี้มานะครับ แบบนี้เลย นะฮะพ่วงกับกล่องตัวนี้นะครับ เดินสายไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ เดินมาที่กล่องแซมมาพ่วงกันแบบนี้ ตัดต่อพ่วงกันแบบนี้ นะครับ ถ้าพบปัญหาแบบนี้นะครับ ที่ทำมาแบบนี้แล้วอยากจะแก้ไขให้เป็นระบบแท้ นะครับ นะฮะก็พบอาการแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะทำการรื้อออกหมดเลย เพราะว่าเราจะไม่ใช้สายที่แปลกปลอมแบบนี้นะครับ เราจะใช้แซมแท้แล้วเดินเป็นระบบแท้ทั้งหมดเลย จะไม่มีสายแปลกปลอมเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมคันนี้กันนะครับ แบบเต็มระบบนะครับ เพราะอย่างตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้ ตัวกล่องแซมตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ เวลาคุณสตาร์ทรถนะครับ เวลาเราจะบิดไฟนะครับ ไปที่ parking ไฟจะไม่ดับ นะแปลว่ายังไม่เต็มระบบนะครับ งานเต็มระบบนะครับ เราใช้แซมแท้ไม่ต้องใช้กล่องดำไม่ต้องใช้สายไฟแบบนี้ ไม่ต้องต่อรีเลย์พ่วงนะครับทำให้เป็นเต็มระบบของตัว สองหนึ่งแปด เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ หนึ่ง ไฟ Intelligent Light System ไฟเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัย ไฟ Cornering เวลาสตาร์ทรถนะครับ ไฟดุกดิกหรือว่าไฟ แอล อี ดี ทำงานนะครับ วิ่งทำงานนะครับ แล้วก็มีไฟฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ